สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำระบบ Approve Center ซึ่งเป็นระบบที่ใช้ในการบันทึกร้องขอการอนุมัติเอกสารต่างๆ ทั้งนี้นะคะยังสามารถบันทึกสิทธิการมองเห็นข้อมูลของแต่ละ User สามารถกำหนดสิทธิการอนุมัติให้กับผู้ที่มีสิทธิอนุมัติสามารถอนุมัติได้ เช่นหัวหน้างาน เอช อาร์ เป็นต้นนะคะ นอกจากนั้นนะคะยังสามารถบันทึกลำดับขั้นการอนุมัติได้อีกด้วยค่ะสำหรับเมนูแรกนะคะ บันทึกสิทธิการมองเห็นข้อมูล ใช้สำหรับกำหนดสิทธิการมองเห็นข้อมูลเพื่อป้องกันข้อมูล จึงต้องมีการกำหนดสิทธิ์ว่า User ใดสามารถมองเห็นข้อมูลของพนักงานคนใดได้บ้าง โดยหลังจากกำหนดสิทธิ์แล้วเมื่อ User ทำการล็อกอินเข้าโปรแกรมจะเห็นข้อมูลพนักงานที่อยู่ในกลุ่มที่กำหนดไว้เท่านั้นค่ะ ถัดมานะคะ เมนูบันทึกสิทธิการอนุมัติ ใช้ในการกำหนดสิทธิการอนุมัติเอกสารต่างๆ ให้กับผู้ที่มีสิทธิอนุมัติ ซึ่งสามารถเลือกเมนูของระบบที่ต้องการกำหนดสิทธิ์ได้ สามารถเลือกบันทึกสิทธิการอนุมัติสำหรับแต่ละหน้าจอได้โดยง่าย นอกจากนั้นแล้วนะคะ ยังสามารถกำหนดสิทธิการอนุมัติแบบเป็นกลุ่มได้ด้วยค่ะ ถัดมานะคะ เมนูบันทึกลำดับขั้นการอนุมัติ ซึ่งเป็นการกำหนดผังการอนุมัติเอกสาร สามารถเลือกขั้นได้สูงสุดถึง ห้า ขั้น นอกจากนั้นตัวโปรแกรมยังมีในเรื่องของการส่งอีเมลแจ้งเตือนให้กับผู้อนุมัติทราบ กรณีที่มีการอนุมัติเอกสารแล้วนะคะ สามารถกำหนดได้ว่าให้มีการส่งอีเมลแจ้งเตือนไปยังผู้อนุมัติขั้นถัดไปทราบ หรือกรณีที่เอกสารไม่ได้รับการอนุมัติตรงนี้ก็สามารถกำหนดให้มีการส่งอีเมลแจ้งเตือนไปยังผู้อนุมัติขั้นก่อนหน้า หรือผู้อนุมัติขั้นสุดท้ายได้เช่นกันค่ะ และต่อมานะคะจะเป็นเมนูสำหรับการขออนุมัติเอกสารต่างๆ เช่น บันทึกขออนุมัติแลกกะงาน สามารถกำหนดระยะเวลาวันที่ในการแลกเปลี่ยนกะงานได้ พร้อมทั้งสามารถระบุรายละเอียดสาเหตุในการแลกเปลี่ยนกะงาน ต่อมานะคะ เมนูบันทึกขออนุมัติเปลี่ยนกะงาน ใช้สำหรับให้พนักงานสามารถขอเปลี่ยนกะงานของตนเองได้ สามารถระบุรายละเอียดสาเหตุที่ต้องการเปลี่ยนแปลงกะงาน ตัวระบบสามารถเก็บประวัติ และตรงนี้นะคะ สามารถเลือกเป็นเอกสารด่วนได้ด้วยค่ะ ถัดมานะคะ เมนูบันทึกขออนุมัติแก้ไขปรับปรุงเวลา ใช้สำหรับให้พนักงานนะคะ บันทึกแก้ไขปรับปรุงเวลาทำงาน กรณีที่ลงเวลาผิดพลาดหรือลืมลงเวลา พร้อมทั้งสามารถระบุสาเหตุที่ลงเวลาผิดพลาดประกอบการขออนุมัติเอกสารค่ะ ถัดมานะคะ บันทึกขออนุมัติการลา ใช้สำหรับบันทึกการลาทุกประเภท สามารถทำรายการได้ทั้งแบบรายบุคคลและแบบกลุ่ม สามารถระบุสาเหตุของการลา เลือกระยะเวลาในการลา นอกจากนั้นตัวระบบยังมีในเรื่องของการคำนวณวันลาคงเหลือให้ด้วยนะคะ ถัดมานะคะ เรามาดูในส่วนของเมนูบันทึกผู้อนุมัติแทนตามช่วงเวลา ใช้สำหรับกำหนดกรณีที่ผู้อนุมัติเดิมไม่สามารถอนุมัติเอกสารได้ โดยระบบสามารถกำหนดผู้อนุมัติแทน โดยที่ผู้อนุมัติแทนมีสิทธิอนุมัติเอกสารทั้งหมดเสมือนผู้อนุมัติหลักหรือผู้อนุมัติเดิม สามารถกำหนดระยะเวลาเริ่มต้นสิ้นสุดได้ค่ะ ต่อมานะคะ เมนูบันทึกขออนุมัติทำงานล่วงเวลาหรือว่าขอ โอ ที ตรงนี้สามารถทำรายการได้ทั้งแบบรายบุคคลและรายกลุ่มกรณีที่พนักงานต้องการขอ โอ ที พร้อมกัน พร้อมทั้งใส่รายละเอียดและสาเหตุการขออนุมัติ โอ ที ได้ค่ะ เมื่อเอกสารมีการอนุมัติ พนักงานมีการลงเวลานะคะ ข้อมูลจะลิงก์ไปที่ระบบ Time เพื่อคำนวณเวลาการทำงานให้กับพนักงานอัตโนมัติค่ะ เมนูต่อมาบันทึกอนุมัติการร้องขอ ใช้สำหรับผู้ที่มีสิทธิ์อนุมัติ สามารถเข้ามาทำรายการเพื่ออนุมัติเอกสาร ทั้งสามารถระบุรายละเอียดเหตุผลที่ทำการอนุมัติหรือไม่อนุมัติเอกสาร นอกจากนั้นเองนะคะ ตัวระบบ Approve Center มีรายงานให้ผู้ใช้นะคะ สามารถเลือกใช้หรือว่าเลือกดูข้อมูลได้ เช่น รายงานการขออนุมัติลา รายงานขออนุมัติแลกเปลี่ยนกะงาน รายงานขออนุมัติทำงานล่วงเวลา เป็นต้นค่ะ ยกตัวอย่างรายงานขออนุมัติทำงานล่วงเวลาแบบสรุป ผู้ใช้สามารถ Export รายงานออกมาเป็นไฟล์ต่างๆ ได้ และสามารถ Print out เอกสารได้เช่นกันค่ะสำหรับระบบ Approve Center เองนะคะ เป็นระบบที่ใช้ในการจัดเก็บข้อมูล ใช้ในการบันทึกสิทธิการมองเห็นข้อมูล บันทึกสิทธิการอนุมัติเอกสาร ทั้งนี้ตัวระบบมีในเรื่องของอีเมลแจ้งเตือน ให้ผู้อนุมัติทราบเหตุการณ์ล่วงหน้า ส่วนตัวโปรแกรมนะคะ มีในเรื่องของ flow การทำงานที่ชัดเจน ผู้ใช้งานสามารถใช้งานได้ง่าย และใช้งานได้สะดวกค่ะ